เมื่อเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วนะคะ หน้าตาของโปรแกรมก็จะมีประมาณนี้ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ จะต้องมีแบบสอบถามความพึงพอใจที่เราต้องการหาค่าเฉลี่ย หาค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานต่างๆ ในแบบสอบถามนะคะ อาจจะกำหนดเพศ อายุ ระดับชั้น แต่ในตัวอย่างของพวกเรานะคะ เรายกตัวอย่างมาแค่เพศอย่างเดียวนะคะ และเราจะเข้ามาที่หน้ากำหนดตัวแปรต่างๆนะคะ อย่างของพวกเรานะคะ ในตอนที่หนึ่ง เราก็จะใส่ข้อมูลไปแค่เพศนะคะ ถ้าของเพื่อนๆใส่อายุหรือระดับชั้น เราก็กำหนดได้ในลำดับต่อไปเลยนะคะ ในขั้นต่อไป อย่างของเราเป็นเพศ เราก็จะกำหนดตัวแปรเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เราก็พิมพ์ไปว่า sex ค่ะ ช่องต่อมานะคะ ก็จะเป็นชนิดตัวแปรค่ะ อันนี้เขากำหนดมาให้อยู่แล้วนะคะ เราก็ไม่ต้องไปแก้ไขอะไรค่ะ เราก็กดโอเคได้เลยค่ะ ช่องที่สามนะคะ จะเป็นความกว้างของตัวแปรค่ะ ว่าเราจะเก็บข้อมูลได้เท่าไหร่ ช่องที่สี่นะคะ จะเป็นทศนิยมค่ะ อันนี้เปลี่ยนเป็นศูนย์นะคะ ช่องที่ห้านะคะ จะเป็นการอธิบายความหมายของตัวแปรค่ะ อันนี้เราก็จะใส่ว่าเพศนะคะ เป็นภาษาไทย ช่องที่หกนะคะ จะเป็นการกำหนดตัวแปรเหมือนแทนค่าค่ะ เราก็จะกำหนดหมายเลขหนึ่งเป็นเพศชายนะคะ แล้วก็อันนี้เราก็กด add เข้าไป แล้วเราก็เพิ่มหมายเลขสองเป็นเพศหญิงนะคะ แล้วเราก็กดโอเคค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ พวกเราก็จะนำหัวข้อการประเมินนะคะ มาใส่ในช่อง Label หรือคำอธิบายข้อมูลนะคะ ตัวแปรในช่องแรก พวกเราจะกำหนดเป็น เอ หนึ่ง เอ สอง นะคะ ไล่ลงไปจนครบหัวข้อการประเมินค่ะ ถ้าของเพื่อนๆมีแบ่งด้านการประเมินนะคะ ก็อาจจะแทนด้านที่หนึ่งด้วย A ด้านที่สองแทนด้วย B ค่ะ ช่อง value นะคะ เราก็จะใส่ระดับความพึงพอใจหรืออย่างของพวกเรานะคะ ก็จะเป็นระดับความรู้และทักษะทางด้านบัญชีนะคะ เราก็จะกำหนดหมายเลขหนึ่งระดับน้อยที่สุดนะคะ แล้วเราก็กด add เข้าไป แล้วเราก็เพิ่มหมายเลขสองเข้าไปนะคะ อยู่ในระดับน้อย ทำเหมือนกันค่ะ จนครบห้าระดับ เมื่อเรียบร้อยแล้วเราก็กดโอเคนะคะ และในแบบประเมินในข้อ สอง ข้อ สาม นะคะ จนถึงข้อสุดท้ายนะคะ ตรงนี้เราก็ก๊อปมาได้เลยนะคะ และในช่องจุดทศนิยมนะคะ พวกเราก็จะปรับตัวเลขให้เป็นศูนย์นะคะ ต่อมาให้กำหนดตัวแปรเพิ่มขึ้นอีก สอง ตัวแปรนะคะ ตัวแปรแรกก็คือ sum a ค่ะ ตัวแปรที่สองก็คือ mean ค่ะ ในช่อง label นะคะ เราจะเขียนคำอธิบายตัวแปรว่าผลรวมระดับความรู้และทักษะทางด้านบัญชีนะคะ ในแถว sum a ส่วน mean นะคะ ในช่องคำอธิบายนะคะ เราก็จะเขียนเป็นค่าเฉลี่ยระดับความรู้และทักษะทางด้านบัญชีนะคะ